ในคดีนี้อ่ะเรามาว่าถึงคดีเบื้องหลังคดีบุกรุกป่าสงวนของนายชัยพลวิภากับพวกสองคนรวมแล้วสามคน นะครับตอนที่ผมไปเป็นพยานในคดีเนี้ย นะครับ เราก็ใช้หลักฐานที่เราได้มีการ เปิดจาก Google Map เนี่ยว่า ที่ดินที่มีการสร้างพญานาคเนี่ย นะครับผมเองได้เป็นคนร้องนะครับไปยังผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรป่าไม้ที่เจ็ดจังหวัดขอนแก่น ร้องขอให้ตรวจสอบลานพญานาคเนี่ยได้มีการขออนุญาตนะครับ จากกรมป่าไม้หรือไม่หลังจากนั้นเนี่ยทาง กรมป่าไม้เนี่ยได้มีการตั้งกรรมการไปตรวจสอบ นะลานพญานาคนี้ก็พบว่าไม่ได้มีการขออนุญาตจากกรมป่าไม้นะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราร้องไปเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าเราเปิดจาก Google Map เนี่ย ตรงนี้เป็นป่าสงวนแห่งชาติคือป่าดงภูพาน นะ นายชัยพลวิภาเนี่ยมาอยู่ที่ลานพญานาคเนี่ย ปีห้าแปดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ตั้งแต่แรกนะครับไม่เข้ามติครมสี่หนึ่ง ไม่เข้าคตชนะครับปีห้าเจ็ด คือการที่จะอยู่ได้คตชเนี่ย นะครับปรากฏว่าเป็นชื่อของของครูประดิษฐ์นะครับไม่ใช่เป็นชื่อของนายชัยพลวิภาซึ่งนายชัยพลวิภามาห้าแปดคตชนี่ปีห้าเจ็ดนะครับซึ่ง กฎหมายคตชออกมาก่อนนาย ชัยพลวิภาออกมามาอยู่มาอาศัยอยู่ นะ ไม่ปรากฏชื่อเลยว่าเป็นผู้ครอบครองที่ดินแปลงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ผมเองผมก็ได้เบิกความต่อศาลว่า สิ่งที่เรารู้เนี่ยก็คือรู้จาก Google Map ว่าเป็นที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ แล้วก็ตัวนายพลเนี่ย ไม่ได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้ เขามีการอ้างถึงการวัดกึ่งกลางถนนของกรมทาง นะครับว่าได้อยู่ประมาณแปดเมตรห้าสิบถึงเก้าเมตรเนี่ย มันมีฎีกาของคดี ที่มีการพิพาทระหว่างกรมทางหลวงกับ กรมป่าไม้เนี่ยที่มีการต่อสู้กันดีไปแล้วเนี่ยเหตุคดีที่มีการเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันระหว่างกรมทางหลวงที่มีที่ดินอยู่ในกรมป่าไม้เนี่ยนะครับศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษามาแล้วว่าอำนาจการออกใบอนุญาตเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในเขตทางของกรมทางหลวง นะครับ ก็ต้องขออนุญาตกรมป่าไม้ ดังนั้นเนี่ยการสร้างพญานาคเนี่ย จึงเป็นการ ที่ไม่ได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้ จึง นะครับมีความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติสองห้าศูนย์เจ็ดมาตราสิบสี่ และแถมยังมีการแผ้วถางตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ยังมีการถมดินนะครับ ตรงนี้ เป็นสิ่งที่เราได้เบิกความแล้วก็ ทางปตสเนี่ย ซึ่งได้มีการมาเบิกความเนี่ย ได้ปิดช่องว่างของ คดีนี้ อย่างสมบูรณ์นะครับก็ต้องขอบคุณผู้การมนัส กิจสัตบุตรผู้การ ปตส ที่ได้ควบคุม ไปดูแลคดีนี้ด้วยตัวเองโดยมีการซ้อมทางพนักงานสอบสวนนะครับที่จะเบิกความในคดีของบุกรุกป่าสงวนเนี่ย ในส่วนของจำเลยเองก็มีการอ้างพยานมาอยู่สี่ห้าปาก ผมจำได้ว่ามีคนหนึ่งก็คือ เป็นข้าราชการกรมทรัพยากรอ่านะกรมทรัพยากรซึ่งอยู่ในวันที่มีการ ตรวจอ่าตรวจสอบแล้วก็มีการ แจ้งข้อหานายชัยพลนี่แหละกับพวกแต่ปรากฏว่า ทางเจ้าที่กรมทรัพย์คนเนี้ย ไม่เซ็นชื่อลงชื่อจับกุม รวมทั้งผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่ลีเนี่ยก็ไม่เซ็นชื่อ ร่วมตรวจสอบจับกุม นะแล้วก็มีอีกคนนึงรู้สึกจะเป็นตชดก็ไม่ได้ลงชื่อร่วมจับกุม อันเนี้ย พี่ทนายผมเขาก็เอามาเป็นช่องทางในต่อสู้คดีก็คือต้องเรียนว่า ตรงนี้มันไม่ใช่สาระสำคัญหรอกคุณจะลงชื่อไม่ลงชื่อเนี่ยเพราะถือว่าเขามีการแจ้งข้อหาแล้วสมบูรณ์แล้วนะอันนี้คือไม่ใช่สาระสำคัญแต่ว่าเมื่อคุณไม่ได้ไม่ได้ลงชื่อคุณเป็นผู้ร่วมจับกุม คุณไม่ลงชื่อคุณก็ละเว้นอยู่แล้วแต่คุณถ้าคุณจะมาเป็นพยานให้กับจำเลยอีกเนี่ยผมว่าข้าราชการพวกนี้ต้องถูกดำเนินคดีหมดแหละนะครับ ผมได้ทำหนังสือเนี่ยเรียนไปทางอ่านะครับท่านผู้ช่วยปลัดกระทรวงทรัพยากร ว่า คือขอให้ตรวจสอบการทำงานของข้าราชการคนนี้ ว่าอยู่ในการร่วมจับกุมแล้วอยู่ๆจะมาเป็นทนายให้กับจำเลยเอเอาเป็นพยานให้กับจำเลยเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยถูกต้องและไม่ค่อยเหมาะสม และสุดท้ายเนี่ย พี่ทนายผมเนี่ยก็ได้มีการตัดพยานปากนี้ออกไปแล้วก็พยานอื่นก็เหลือแค่พยานกรมที่ดินซึ่งไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะเพราะก็ไม่ได้มารับรองสคหนึ่งและสคหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่สามารถออกได้เพราะว่ามันคนละแปลงนะครับมันคนละแปลงนะอันนี้เป็นที่มาของการเขาเรียกว่า ตอกตะปูปิดฝาโลงนะแล้วก็รอเผาได้เลยนะผมบอกได้เลยว่ารอเผาได้คดีนี้มีอัตราโทษ สี่ถึงยี่สิบ ปีนะครับคนไม่เข้าใจกฎหมายไปดูให้ดีนะครับมาตราสิบสี่เนี่ยพรบป่าสงวนแห่งชาติพศสองห้าศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับมีอัตราโทษ สี่ถึงยี่สิบ ปีนะครับไม่ใช่สิบปีนะครับ สี่ถึงยี่สิบ ปีปรับสองล้านบาทนะครับในคดีนี้มีอัตราโทษนะครับในคดีบุกรุกป่าสงวน นะครับรอดยากผมบอกให้เลยรอดยากตอนนี้จะไปกินไปเที่ยวก็รีบๆไปนะจะไปไหนก็ไปจะไปเที่ยวกันให้สนุกก็ไป ไปเที่ยวก่อนสงกรานต์ให้สนุกสนานก็ไป เดี๋ยวหลังสงกรานต์มาฟังคำพิพากษาเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณจะไม่ได้ไปเที่ยวนะผมผมผมกล้าพูดได้เต็มปากนะคดีนี้เพราะว่าจากการที่ได้เป็นพยานในคดีนี้แล้วก็ได้มีการเบิกความ ผมก็ฝากไปถึงผู้ยูทูบเบอร์ของฝั่งจำเลยนะครับที่ยังแดกหญ้าอยู่นะมีการด่าผมสาดเสียเทเสียว่าผมเนี่ยทำไมถึงไป ไปตรวจสอบที่ดินแค่ไม่กี่ตารางวานะ ผมก็ฝากถึงยูทูบเบอร์เนี่ยที่เป็นแฟนคลับของ เนี่ยในกลุ่มยูทูบเบอร์ของฝั่งจำเลยเนี่ยนะผมบอกให้เลยว่าหัดแดกข้าวซะมั่งอย่าแดกแต่หญ้าอย่างเดียวนะเพราะถ้าคุณแดกหญ้ามากๆเนี่ยคุณก็เป็นควายอ่ะเข้าใจไหมคุณยังเป็นควายอยู่วันยังค่ำเนี่ยเพราะว่าคุณไม่ยอมเปิดหูเปิดตานะผมตรวจสอบเนี่ยในการทวงคืนคืนแผ่นดินเนี่ยเอาผืนป่านะครับที่มีคนบุกรุกเนี่ยเอามาคืนแผ่นดินผมไม่ได้ทำเฉพาะคดีนี้คดีเดียว ผมทำไม่รู้กี่คดีที่มีการบุกรุกป่านะดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าผมเนี่ยเลือกเฉพาะจำเลยนะครับจำเลยเนี่ยเขามุ่งหวังว่าตรงนี้ จะเป็นคำชะโนดสองเขามุ่งหวังที่จะทำเป็นพุทธพาณิชย์ นะครับในการเอาไม้เนี่ยท่อนหนึ่งมาเอาผ้าสีพันมีการจ้างนางรำนะมีการเซ่นไหว้มีการสารพัดที่จะอุปโลกในการทำเป็นพุทธพาณิชย์ พี่น้องประชาชนที่หลงงมงายนะจากไม้ตะเคียนก็เป็นไม้มะค่าแต้นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นไม้อะไรโสระพีโสระพาอะไรเนี่ยนะครับ แม้เหลือแต่ตอก็ยังเอามาอ้างอีกว่า เจ้าแม่ยังสถิตอยู่ในตอไม้ นะ ผม ก็ เข้าใจแหละว่ามันเป็นเรื่องของการมองการธุรกิจทางการค้านะ นะแต่สิ่งหนึ่งก็ตามเนี่ยคุณไม่ปฏิบัติตามกฎหมายคุณสร้างพญานาคที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับซึ่งเป็นโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับอาคารเนี่ย นะฮะพญานาคก็คือโครงสร้างของอาคารที่คอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งมันอาจจะถล่มลงมาก็ได้ในอนาคตข้างหน้าถ้าคุณหากคุณก่อสร้างโดยไม่มีวิศวกรรับรองไม่มีวิศวกรผู้ออกแบบอันเนี้ยคุณก็ทำผิดพรบควบคุมอาคารสองห้าสองสองนะครับโดยไม่ได้ขออนุญาตกรมป่าไม้ผมเป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งที่พบเห็นการกระทำความผิดของบุคคลอื่น แล้วถ้าจะไม่เสือกเนี่ยมันก็คงไม่ได้หรอกโดยเฉพาะ มันเป็นเรื่องที่วางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับโดยอาศัยความที่ หลอกให้คนเนี่ยหลงเชื่องมงายนะมา ขนาดมีกระถางธูป มีธูปมัดสิบบาท ยังมาเถียงกับผมในศาลเลย จนผมก็บอกว่าคุณจะมาเถียงผมทำไม คือเขาฟ้องคุณเรื่องบุกรุกป่าสงวนเขาไม่ได้ฟ้องคุณเรื่อง ขายธูปเทียน นะ เป็นนักกฎหมายบางทีคุณต้องดูด้วยว่า คำฟ้องของพนักงานอัยการฟ้องคุณเนี่ยฟ้องคุณเรื่องบุกรุกป่าสงวนตามมาตราสิบสี่นะครับดังนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ฟ้องคุณเรื่องธูปเทียนไม่ต้องมาเถียงกับผมหรอกครับมันไม่มีประโยชน์นะเสียเวลาผมด้วยผมไปเนี่ยนะครับค่าเดินทางไปกลับ หกพัน นะ นะครับไปกลับ หกพัน นะ ผมไม่ได้ซีเรียสเลยในการที่ ไปทำหน้าที่พลเมืองดีแล้วก็ ไปเอาคนผิดที่บุกรุกป่าสงวนมาลงโทษตามกฎหมายได้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมภูมิใจมากกว่าคุ้มแสนคุ้มกับการเสียเงิน หกพัน บาทนะ